ผมมันคือผมหอยแข็งั
สวัสดีคร บ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องป้องไปสุภูสุคนคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยมันนี่มา
นี่ละ มากินมาอยากน้ำกัน
ตากเขาพี่น้องบรรยากาศตากเขา
ได้สองอย่างสามอย่าง
แดด นี่ครับพี่น้องทีนี้ก็ตากเขาอยู่ แต่ว่าพ่อพ่อยวนแล้วเพิ่นจะกินเขาแล้วครับพี่น้องนี่ แต่ว่า มาเบิ่งครับนี่ครับ ตำนาน การ
ตำนานหอยดิบ
ตำนานหอยดิบ
หอยไต
โอ้จกเอาแบบนี้พ่อพ่อยวน
นี่จบไป้
โอ ย พี่น้องไปครับมาเบิ่งครับนี่
เล็บจิกออก
กับข้าวเรากินง่ายๆครับพี่น้องนี่
กินง่ายๆปรุงไว้
โอ้ หอยดิบบ่นี่
หอยดิบนี่หอยไตเก็บมาเดียวนี่
โอ้ อันนี้ยังนี่
ฮะ
เท่าโอ
เท่า
้
ตะไลน้ำ
เท่าวันเท่าครับสลายน้ำ
อืมอีกปลาแดก
โอ้ปลาแดกเรา
อืม การเจียวหอย
บ่
ไม่ยาก
โอ้นี่ครับ เอฟ ซี ที่ถามหาพ่อยวนนะครับมาแล้วพี่น้อง
จับหน่วยให้ระวัง
นี่ นี่จำนวนระวังครับ
อืมระวังคมว่ามีโกนื
อ ม นี่ครับ
แดกลงไปนี่นี่
มือจกเลยบ่
นี่
หอยสดนะครับพี่น้องนี่บ่แม่นหอยหอยหอยบ่แม่นหอยต้มเรื่องหอยตายครับพี่น้องหอยสดสดเลย
หอยสด อืม ตัวใหญ่ก็มี
อืมนี่ครับเบิ่งจกแนวใดครับ
ระวังให้ดี
อืม
มือตีน
อืม
จะฟีพามนี่
ครับ
ทางลงไป
อืม
มีเล็บยาวๆจิกลงไป ก็ดึงออกมาครับ ง่ายๆแต่ว่าให้ระวังดีๆคมแหงก็มีดโกน
โอ้นี่ครับพี่น้อง จะสิกินยังไงบัดนี้
สำนาน
เอาแบบสดๆเลยวะ
มันสดๆนี่ละ
ไล่ไล่ไล่สดไปเลย
นั่น
อืม
นี่
ไล่สดไปเลย
มือนี่ยิบไป
นี่ยิบไหลครับพี่น้องเบิ้งโอ
ตัวนี้เคียล้งไป
นี่ครับ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะครับ
อืม อันนี้เขาเรียกสาฟาลมี
สำหรับ แมนครับ
ตอนที่ออกก็ระวังให้ดี
อืมเฮ็ดอะไร
คม คมคมเบิด
อืม ยกลึกๆ
ซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่ง
อืม
บ่ออกเขาก็ ลองเข้าไปอีก
หุ่นอุ้ย
ออกเบิด
ไม่ออกครับเฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็มาเอาแยกตัวระบบตรงของของเพื่อนอันนี้
ของเสียออกวันบ่อ๋อกระเพาะนี่เขาง่า
เออตัวนี้คือเขาแดงง่า อันนี้ของกินกระเพาะว่า
กินนี่ครับ
คือเอากระเพาะที่กิน พวก หญ้าพวกหยังออก
ขอโทษขออภัยสำหรับผู้กินนะครับอันนี้เป็นความสามารถพิเศษของพ่อยวนครับว่าผู้เรากินต้นต้นตำรับ
อืม เออบ่เป็นหยัง อืม อืม ปงไว้นี่
เอาลอง
ที่ว่า
เอาลองเบิ่งในที่ล่ะ
นี่ ระวัง
ต้นตำรับของของอันนี้ครับ
อืม
กินดิบ
จิ้มลงไป
ไม่ว่าจะเป็นคลิปไอ้ผู้
อย่าให้ออกนอกกรอบ แล้วก็จะทะลุจนเกินไปได้แตกนี่ก็เก็บอีก นี่เขาเปิดโอกาสให้เฮาเฮาก็ ใส่ขวางัดออกมา
โอ้ยจบแบบนี้ครับน้อง
บางที่ก็ได้บางที่ก็บ่ได้ได้แต่กระเพาะออกมาก็เอา หานะสันดอกว่า
ได้กับเขาแล้วมั้งนี่
หืม
นี่ว่ากับเขา
นี่แล้วก็
โอ้นี่ครับเขาเราเอาใส่ถุงมาอย่างดีพ่ออ้วนนี่เราเราเป็นอันนี้ครับอ่าเป็น ตำซอยหมู่บ้านครับอยู่ลงสีประจำ
ชุมชนชุมชน
ส้นครับ
เนี่ยลูกหน่อยก็ต้องคอยเอา
สีเขา
เมื่อครั้งเข้าไป
นี่ครับเจ้าของตำนานคลิปดังครับพี่น้องโอ้คนติดตามทั่วประเทศครับ
เห็นไหม
อืม โอ้
ตัวนี้ของกิน
ของกิน
ตัวนี้ก็เพาะลำไส้แยกระบบ นะครับ
เราจะแยกไว้จริงๆครับ
แยกระบบ
แก้วเรากับปลาแดกโอ้ย
นี่ก็ปลาแดก
ปลาแดกสีตัวใหญ่นะ
ปลาแดกหัวมัน
เราสิกินให้เบิ่งครับพี่น้อง
มันนี่ก็เอาอันนี้สลายน้ำมา
โอ้เท่า
อืม
เท่าใส่บันพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยๆเด้อ ตอน เอฟ ซี เบิ่งเนี่ย
ก็กินสิตัวละ
นี่ครับนี่ครับซาเด้อให้
คันมีตำบักฮุงแห้งแซ่บ
อืมตำเจียวแล้วครับ โอ้พี่น้องกินง่ายๆครับ
เขา
เขาใส่บ่บัด
เขาใส่น้อยนึง
สุดยอดครับ
อย่าว่ากินหลายเขามันกินกินมาหรอ ถ้ามักเปรี้ยวครับมันเง่าใส่เนี่ยบ่น้ำลายมันแตก
เอ้ยเดี๋ยว สุดยอดครับพี่น้องนี่ หอย หอยนี่ไม่ได้ต้มนะครับพี่น้องนี่
มันไปต้มแล้วไตของง่วงมาก
ไม่ไตครับน้ำไหลเลยสดๆเลย
อืม
นี่ครับพันล่ำครับพี่น้องพันล่ำพันล่ำด้วย เท่าครับพี่น้องสาลายอีสาน
สาลายอีสาน
ไม่ได้ต้มครับพี่น้องอู้ยบ้วยไอซี่เบิ้งซ่าอุ้ย อู้พี่น้อง
กินไม่ได้จะเปียกมัน
อู้มาทานกันพี่น้องเอาเอา เอาน้ำรองคอแล้วก่อน น้ำแก้ไข้ก่อนอู้ แก้ข้าวจังหน่อยพี่น้อง
อันนี้ก็เขาแดกง่า
กินอยู่แบบอีสาน
ของแสบเลย
สุดเก้าพ่อยวนนี่
อันนี้แห้งของแสบ
โอ้
หอยสด ที่สดมันเป็นยา
ขี้
อืมยาเย็น
โอ้เป็นยาเย็นครับพี่น้อง
รักษาท้องรักษาใจบ่เป็นหยัง
บ่
แข็งแรงก็เก่าพ่อยวนผมมาเกี่ยวข้าวปีได้แล้วก็พยายามถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับพี่น้องโอ้ยเรากินแสบกินนัวครับ
อันนี้ได้กินไหนอยู่วะ
อันนี้บ่ได้มันเป็นเศษ
ที่ไหนที่นี่
ซ้ำล่ำใจมันกระเพาะ
มาตาเขา
ล่ำล่ำใจกระเพาะ
อ๋อ
เพราะว่ามันกินพวกนี่ดิพวกหญ้า เขาต้องเอาส่วนที่เหลือแต่ว่ากินได้อยู่แต่ว่าเอาไปคั่ว มันสิแงะ มันสิแงะ
เอ้า กินน้ำรองคอกันครับพี่น้องอุ้ย กินแซ่บกินนัวครับเป็นพี่น้องบ้านเฮา
อืม
นี่กับข้าวพ่อใหญ่อ้วนสาลายเก็บมาจากน้ำ
อืมเก็บมาจากน้ำ
ใหม่ๆ เออบักหอยกับบักหอยสดกับพี่น้องฮะ
อืม
ไป
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
ครับ
อืม
สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามว่าพ่อใหญ่อ้วนไปไสก็บ่ทายพ่อใหญ่อ้วนเนี่ยผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่เชียงใหม่ครับพี่น้องนานๆที่มา
อืม อาทิตย์ที่แล้วก็ไปท่าอยู่
ลงมาบ้าน
เถียงหัวหน้าเส้น
แม่นครับกับอันทาย
เปิดหนู
ครับกับ
สามกิโลเขาไล่หนี
กับช่อง
ไอ้กำเป็นบัวซ้อย
กับช่องกุ๊กแต่สตูดิโอนะครับ
ขาเป็นบัวซ้อยฮะ
กินเนื้อกินเนื้อครับ
ยังว่าเขาเบิด เขาไล่หนี
ฝ่าย เอฟ ซี เอาไปเบิ่งเด้อคลิปพ่อใหญ่อ้วนครับ
เต้าเต้า ดูดเลือดดูดใส่ดูดเนี่ย
อยู่ช่องอยู่ช่องกกแต่สตูดิโอครับกินเลือดสดนะครับพี่น้องกินเลือดสด
ไปได้ทุกที่
อ่า
ละ
ครับ
แดน
นี่ครับ ผู้ใดคิดคิดฮอดพ่อใหญ่อ้วนเด้อทางช่องยูทูบ
ติดตามเออวันลุงเหลียงพระท่านตาย
เฟซบุ๊ก นะครับ
กินดิบตลอด
สำหรับผู้ที่บ่
คนลังคนบอกว่าที่ตายกินดิบ กะ
นี่ครับเอามือจกนี่เนาะ
อายุมันควันยืนคือเก่าละหักแพงแบ่งปันเบิดทุกผู้ทุกคน
ครับนี่ครับโอ้เป็นความชำนาญนะครับเนี่ย
อืมควรร่วมโลก
อ่าเป็นเป็นความสามารถพิเศษนะครับพี่น้อง
ขั้นก่อนที่จกให้ระมัดระวังนะครับ
อ่า ขอ เอฟ ซี เบื้องแล้ว
อืม
เป็นความสุขความบันเทิงนะครับ
อืม
บ่แม่นว่า
การโจกออกมาใหม่ๆก็ใส่เลย
อืม
ไม่ยาก หิวเขา
เป็นว่าบ่บ่ต้องต้มครับแซ่บกว่า
บ่ต้องต้ม
สำหรับพ่อใหญ่อ้วนนะครับ
คันต้มมันเหนียว
ครับสำหรับผู้บ่กินผู้บ่
มันเหนียว
ผู้บ่กินนะครับบ่กินดิบก็ขออนุญาตขออภัยนะครับพี่น้อง
อืม ว่าเอาต้มเอา
อันนี้พยายามเก็บภาพ
บ่พันว่ากัน
มานี่ครับ
แต่ว่าผมมักดิบๆ
สุดยอดครับพี่น้อง บุ้ยพุ่นน่ะ
อืมไปเลย
เข้าสิเบิดกล้องแล้วครับพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่อ้วนฝากอย่าง เอฟ ซี อวยพร เอฟ ซี ดิตี้
เด้อครับ แม่ก็ หนีจากเฮาล่ะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ใจเย็นทำใจ
ครับ
อืม
อืม
ขาดแม่
หาเงินให้มันมาอยู่วะพี่
ขาดแม่ หลวงเฮาก็ยังมีแม่เฮาอยู่
อืม
อืม
สำหรับ
ก็ส่งความอำนวยพรให้เราไป ยังไงสู่สวรรค์คันไล่บ่ว่าบ่เป็นแล้ว
อ๋อบ่แม่นบอกบ่ฝากให้ เอฟ ซี แบบว่าอยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆบ่
เออฝากเอฟซี ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยติ
สวกหมาน อืมสวกหมานสวกหมาน
เออกดไลค์กดแชร์เนาะมีเงินมีทองใส่เลย
กดไลค์กดแชร์ให้แน่
อืมมีเงินมีทองไหลกันขึ้นฮอดพ่ออ้วนมาโลดครับบ้านหนองแสงครับพี่น้อง
เออเงินไหลทอง เงินไหลกองทองไหลมาคือเพิ่นว่า
นี่ เราเป็นเหมือนนะครับ
เพื่อนเพื่อน
นี่อยู่โรงสี
เอฟซีเนาะ อืม
ชุมชนบ้านหนองแสงนะครับ
คนเบาบ่เก่งดอก
แวะมาเยี่ยมยามเราได้แต่ว่าคันมาเยี่ยมยามเรานั่นเรามักเนื้อหลายครับพี่น้องซื้อมาได้หลายโหลดประมาณห้ากิโลนี่แหละ
อืม
<laughs> ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้พี่อ้วน
ครับครับครับ
โอ้กินข้าวแซ่บๆเนาะ
อ่าอยู่ดีไม่แห้งครับอยู่ดีไม่แห้งทุกๆคน
อืม ครับ
อืม
บ๊ายบาย
พบแพงแบ่งปัน
หมวด
อยู่หนากัน
อืม